มา วันนี้พ่อลุงก็จะพยายามเล่นเหมือนให้มันซ้ำกันช่วงนี้ เพราะพ่อลุงจะสอนเดินเกมไปตัวไปตัวไป เม็บใหม่นี่หอมเม็ด อยู่ลำบาก ล้อเหลวนี่คือตัวที่สุดยอดตัวหนึ่ง ถ้าคนเล่นจางนะโซโล่ได้หมดอะ แต่ถ้าเพื่อนมันมาโหบอีกแก ลุงอาจจะต้องประแดแต่เอาเพื่อนลุงเปิดมาอยู่นี่ อืมมาได้เลยมาหลอดลูกจัดการมัน สวนนี่แตก อร่อย อืมเพื่อนอดี ล้อเหลียวนี่มันต้องการความรวย ถ้าช่วยเพื่อนฆ่าได้ก็ช่วยแต่พ่อลุงแนะนำให้ไปฟาร์ม ถ้ามันรวยมันเก่งขนาด ถ้าช่วยเพื่อนฆ่า จนแปดนาทีนะ ตัวไม่ได้ฆ่านะตัวไปซ่อตังแต่ อันนี้ลิกเตอร์ ลิกเตอร์นี่ ฮะ อันนี้แรงคอนไปโคตรยากเลยหาซาต้าไปเก็บงานให้พ่อลุง
Enemy has been defeated.
ลิกเตอร์นี่ต้องเดินโซนนะเพื่อน ทีมเขาติดตึงทั้งนั้นนะนี่พ่อลุงทับจับเพื่อน อืมอืม ยัดหน้ามันอืม ซาต้าพ่อลุงนี่คือบินโคตรตึง บินจับจังหวะอเลเตอร์เพิ่นยับตลอดเลย อืม พ่อลุงตัวอีคิวแต่เดี๋ยวล้อเลี้ยวมันสวน นี่ก็จะเป็นลัมเบอร์ลัมเบอร์นี่พยายามเดินโซนนะเพื่อนนี่เพื่อนเอามังกรอยู่ ก็ไล่เหิบมันไปนี่ บางจังหวะเอาตายได้ก็ตายไปเลย แต่พ่อลุงไม่ยอมตาย ล้อหลอกล้อหลอก อืม ล้อหลอกล้อหลอกไปเรื่อยๆ ตัวมันแก๊กแก๊กเขาเจ้ายิบแก๊กมาเจอลัมเบอร์พ่อลุงบอกเข้าใจตลกแต่ อืม
Life surge. An enemy has been defeated.
I'll grind you into